Soup noodle.
อืม
You know soup noodle? You don't soup, don't soup.
อืม อืม
Only 끈적끈적, 끈적끈적.
อืมอืมอืม
เข้าใจ
โอ๊ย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 
เข้าใจ
เพื่อนๆเขินตายกันหมดแล้วเนี่ย
เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
เข้าใจ please.
ไม่
ทุกคน Today me here want I want to hear sleep. Charlie, you when you every day where sleep?
นู่นที่นี่ไม่มีตะเกียบ
Where sleep? You here and
ตะเกียบอยู่ใน
three home, four home.
11 home.
Ah, 11 home. Ah, you there sleep?
Yes.
Oh.
No, today we sleep in กระต๊อบ
까똑?
Yes.
까똑.
กระต๊อบ
그랍똑? Where?
เดี๋ยวเราเฮ้ย
응.
บ้านพี่มีทุ่งนา
ทุ่งนา
ทุ่งนาพี่อยู่ในกทมด้วยนะ น้องจะไปทุ่งนากับพี่ไหมน้อง
네.
น้องจะไปทุ่งนากับพี่ปะ
I don't know.
บ้านพี่มีกระต๊อบด้วยนะ
My family.
น้องจะไปทุ่งนากระต๊อบกับพี่ปะ
응,
Go now.
응, 응.
Wait one minute. เราจะไปเถียงนากัน
Now go. Now, now, now go. 이거 아까워. เสียใจ เสียใจ I want to wrapping, wrapping.
โอเคเดี๋ยวก่อน
김치. You เข้าใจ wrapping.
เข้าใจเดี๋ยวค่อยหลับเดี๋ยวค่อยหลับพลาสติกหลับหลับหลับ
오케이, 오케이. 랩, 랩, 랩.
เดี๋ยว
오케이.
Yo.
Yo.
If not if not so you don't แจ้ชาลีนะ นี่มันนักบีบอยเก่านะเนี่ย
อิ่มแล้ว
เก่งจังอยู่กับเกมนี้ โอ้โห เด็กน้อย เก่งมากนะครับ เห็นมากก็แข็งแรงแต่ก่อนเนี่ยเขาฟาดตุ้มตั้มตัวช้ำทั้งวันทั้งคืนเขาก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนเพื่อนๆอย่าทำให้คน30กลายเป็น3ขวบนะครับ
You can?
เข้าใจไหมเพื่อนอย่าทำให้คน30กลายเป็นเด็ก3ขวบรู้เปล่า
오! 오! One hand.
โอ้โห you จะตกใจกว่านี้ถ้า you เห็น ฉันไม่ใช้ hand
I one hand.
you know you ว่า hand มี strong อ่ะ you know ถ้า
I'm
you เห็น I ใช้ โอ้โห นี่ จะโชว์ดีไหมวะเนี่ยอ้ายอย่าอย่ามันยังไม่ถึงเวลา ดูแต่ละท่า สบายใจกูแล้ว โคตรแข็งแรงนะผมจะบอกให้ว่าผู้หญิงทั่วไปไม่ได้ทำแบบนี้ได้นะครับ
I'm die.
เขาแข็งแรงมากนะครับผมซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงเขาในหลายๆอย่างนะครับ
<laughs> Jeff.
แข็งแรงแข็งแรงจริงแข็งแรงจริง you จริงๆ
Mm.
stronger
Yes, I'm strong.
yeah
Strong.
strong strong strong
Charlie, we date.
yeah now how many percent ชีวิตมีดนตรีเดินไปก็มีเสียงเพลง
I, Charlie,
ไป you and me go เถียงนา
you and me go to you and me date now?
Yes, now we go เถียงนา in ก ทม
I want to walk, walk, walk.
ไป walk เถียงนากทม
Okay, good.
Go go go
Go, go, go.
Wait wait here here I ให้คนมาเก็บ มี water
왔다, 왔다. <clears throat> Okay, let's go. Let's go, let's go. Date, let's go.
เฮ้ยอันนี้ you can นี่ไหมหรืออันนี้เล็กเกินไปหรือมินิเกินหยุดก่อนถ้าไม่ได้ก็ไม่
Oh. 도마뱀.
โคเรเซ
도마뱀.
ตัวมาเป็นจิ้งจกนะครับ
찡쫑. 도 마뱀.
จิ้งจก ตัวมาเป็นไป you and me go go my big bike
Go, go.
motorcycle big bike
Your car.
My อ้าวไม่ได้
Your car.
I think we walk ดีกว่า ไป go go go
car die.
ได้เดินไกลๆหน่อย
배터리, 배터리.
ไม่เป็นไร
อีโกเถียงนา เอาปะ
배터리 오케이. 배터리 I'm okay. 와!
ว้าว
와!
โอ้ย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 
응? <laughs> Your t-shirt not change?
No. Your shirt.
응.
Up air, up, up air, Korea have up air, up air,
Up air,
up air,
up air,
up air. Korea have up air,
up air,
up air, Korea say
up air, 아, up air,
up L.
up air가 뭐 지?
Yeah,
Up air,
คาบุชิ up L.
up air.
ตุ๊กแก
에?
Up air.
Up air?
อืม
What? Up air?
Up air,
ไม่เข้าใจ
up air.
Up air? What?
What do you mean?
What do you mean?
What do you mean? Justin Bieber.
What do you mean?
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 เฮ้ยเราเดินอีกชั่วโมงหนึ่งก็ไม่ถึง ไม่ได้มีรถ งั้นเรา
Gecko?
นั่งแค่กระต๊อบ
Gecko?
เรานั่งแค่
Gecko? Gecko가 뭐지?
ศาลาเล็กพอ โอเค
응.
ไปเดินไปเถอะครับ
그다음에 가.
อีกวันหนึ่งครับ ถ้าเดินอีกที่นึง
응, 응. 두둥, 두둥.
ตุตุ่มตุตุ่ม
두둥, 두 둥.
วัดตุตุ่ม
두둥, 두둥.
Tomorrow you and me
I'm poor in, I think, oh,
work. Oh, today don't have Korea say like woo woo woo.
a lot. 바람, 바 람.
Palam today don't have palam.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Now have มันจะมีมา
Yeah.
หาเพลงก่อนเราได้ฝึกเพลงมาด้วยกันทำไมสีมันเป็นอย่างเงี้ยไฟแดงเชียว
마리아.
เรามาร้องทะเลสีดำกันต่อดีกว่า
We date. We date.
ไม่ต้องไปเดทไกลครับผม
나 랑 나 랑
เดทที่บ้านก็สุขใจแล้ว
나랑 나랑.
เดินอ้อมก็2 ชั่วโมงแล้ว
I'm happy, Charlie.
จริง
Yes, I'm happy.
ไฟ ทำไมมันเป็นสีอย่างเงี้ย
Korea, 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 nothing, nothing. I don't English.
เอา you say Korea I เข้าใจ Say Korea I เข้าใจ
한국에는 이런 배경이 없어 요.
อืม โอเคเข้าใจ
서울에는 이런 곳이 없어 요.
อืม
전 너무 좋아요.
อืม ก็เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจ
same ฉันก็ชอบเนี่ยแหละที่อยู่แล้วมันมีกว้างแบบเนี้ย มันก็มีความสุขดี มีบ่อน้ำให้หลานๆได้เล่น
Sweet.
บางประเทศเนี่ยเขาก็จะอยู่แบบเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์นะด้วยเนื่องด้วยบางทีที่ที่นู่นมันแพงด้วยแบบ big home big เงี้ย in Korea มัน too much แพง
Korea?
แบบ
Korea?
money too much มาแบบ if I want big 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 home อ่ะ
You please,
มันแพงมาก
you many house.
ให้ฉันขายบ้านขายรถให้หมด แล้วก็
Many house, 11 house.
อืม
Only one big house, please, Charlie.
อ่า
<laughs> Why many, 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 many house?
ชอบชอบชอบ because
Yes, okay.
I ชอบเนี่ย
I know.
เห็นไหมเราได้เดินทุกคืนแล้วก็วันไหนเราเบื่อนี่เราก็เดินไป
찰 리 잠깐만.
ผมมีทั้งป่าช้าปลอมด้วยนะครับ ผมไม่ได้มีกระต๊อบน้อยอย่างเดียวนะ I have ป่าช้าปลอมด้วย
샤번웨
เออบ้าน I มีป่าช้าปลอม ผมมีศาลพระภูมินะครับ มีที่ให้ศาลพระภูมิอยู่คือไร่หนึ่งนะครับ เป็นที่ที่เก็บศาลพระภูมินะครับผม ศาลจีนศาลเต็มไปหมดเลยนะครับ
ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง จะกลัวหรือไม่ ได้ยินเสียงเธอ
ได้ยินเสียงเธอ
จะกลัวอะไร
จะกลัวอะไร
จับมือฉันไว้
จับมือฉันไว้
เธออาจเหน็บหนาวทุกครั้งที่เจอคลื่นลม
ก็นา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 
Good, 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 good. เนี่ย you see.
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ก็ตามไม่ทันและกันเธอกันเอาใจ
อาจมองไม่เห็นแสงบนขอบฟ้าไกล ยังมีแสงดวงดาว
이미 생각나
จะคอยนำทาง
조금 는 타임
ยังมี ยังมีแสงดวงดาว
ยังไม่สนุกได้
จะคอยนำทาง
จะเข้าน้องน้ำ
ให้เราก้าวไป
ให้รู้กับเรา
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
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 ทะเลสีดำ ไม่นานก็เช้า ค่ำคืนเหน็บหนาว จับมือฉันไว้
Why everything?
ทะเลสีดำ ไม่ต้องหวั่นไหว จะทำเช่นไร อันนาโจ
อันนาจ้า
กอดฉันไว้เธอ
ก็จะไว้เธอ
กอดฉันไว้เธอ
ก็ฉันไว้เธอ
กิน
Again.
คือ
<laughs> かわいい。かわいい。
มา
มา
You are 10 time.
ได้ยินเสียงเธอ
ไดีนเสียงเธอ
จะกลัวอะไร
จะกูเลย
จับมือฉันไว
จำมือฉันไว้
้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ได้ยินเสียงเธอ
ได้ยินเสียงเธอ
จะกลัวอะไร
จะกู เลย
จับมือฉันไว
จำมือฉันไว้
้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ได้ยินเสียงเธอ
ได้ยินเสียงเธอ
จะกลัวอะไร
จะกูเลย
จับมือฉันไว
จำมือฉันไว้
้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ได้ยินเสียงเธอ
ได้ยินเสียงเธอ
จะกลัวอะไร
จะกูเลย
จับมือฉันไว้
จำมือฉันไว้
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
จะอาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
โอเคเอาใหม่
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ก็หุ่นนึกกันในใจในหัวใจ
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ก็ห่มก็ห่ม
ก็ห่มใจฉัน
ก็ห่มใจ
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ฉันที่เขาอบอุ่น ก็ห่มก็ห่ม
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ก็ห่มใจ ฉันที่เขาอบอุ่นหัวใจ
Again, please.
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของ
ก็ห่มใจ ก็ห่มใจฉันที่เขาอบอุ่นหัวใจ
เธอ
One, two, three.
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ก็ห่มใจที่เขาอบอุ่นหัวใจ
งั้นเอาแค่นี้ก่อน
ลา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 
ลาลาลา
Again.
시작. 랄라랄랄랄랄랄랄랄라.
Yeah, again.
3, 2, 1. 랄라랄랄랄랄랄랄라.
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ก็ภูมิใจฉันที่เคยอบอุ่นหัวใจ
อาจมองไม่เห็นเส้นบนขอบฟ้าไกล ยังมีแสงดวงดาวจากลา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 
ยัง Why everything เก่งมาก
นอนไม่หลับ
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 Why all เก่งมาก
Girl ชาลีนอนไม่หลับตั้งแต่อายุ10กว่าขวบ พอชาลีนอนไม่หลับ10กว่าขวบชาลีก็เลยระหว่างที่ก่อนไปทำงานที่เรานอนไม่หลับก็เลยเอา เครื่องดนตรีมาฝึกเรื่อย
You very very smart.
ๆขอบคุณครับ ก็เลยฝึกกีตาร์
ตา
กีตาร์เนี่ยผมตอนที่ฝึกเนี่ยผมจะฝึกกีตาร์ช่วงประมาณ
อืม
2 ทุ่ม
สองทุ่ม
2 ทุ่มฝึกกีตาร์แล้วก็พอมันเริ่มเจ็บนิ้วก็3 ทุ่มไปฝึกฮาร์โมนิก้า พอ4 ทุ่มก็ไปฝึกเปียโน
อืมว้าว
5 ทุ่มก็ไปฝึกเชลโล
very very เก่งมาก
แล้วก็เบื่อก็เที่ยงคืนฝึกไวโอลินตี 1ฝึก
อืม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 
ดับเบิลเบสตี 2ฝึกวิโอลา
อืม
ตี 3เป่าขลุ่ย ตี 4ก็เป่าแซกโซโฟนแทน
ว้าว
อืม
เก่งมาก
แล้วก็ตี 5ก็มาเล่นเครื่องดนตรีไทยแทน
อืม
อ๋อวันหนึ่งเล่นอยู่ประมาณ200เครื่องดนตรี
อืม 200
อืม Yes, every day, every night Thai
ว้าว
music.
ว้าว
อืม
You actor and singer,
อืม
singer, and you
Yes. วิ่ง วิ่งราว
all guitar, violin, viola, harmonica, piano.
อืม อืม
Wow.
And วิ่งราว
Why?
วิ่งราว
Wing lao,
Yes.
wing lao.
วิ่งราว
Wow.
อืม
You good. I first you I'm first time
อืม
you เก่งมากเก่งมาก It very more more more. I don't speak, I don't speak.
No, I can't
More เก่งมาก
understand.
<clears throat> You understand? เก่งมาก very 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 เก่งมาก
Yes.
person only first time you
We are same.
very smart.
You same. You good. Piano, You
I can't.
good.
But
ผมรู้ว่าคุณเก่งมาก
you gift piano.
ผมเนี่ยผ่านการสอนเด็กมานับร้อยคนนะครับ ผมแค่เห็นการวางมือของเขานะครับ you อะ number one เปียโน การที่นิ้วของ you ไม่ยกเวลาที่นิ้วของคุณเลื่อนบนคีย์เปียโน60กว่าคีย์เนี่ย นิ้วของคุณไม่ยกขึ้นเลยเนี่ย ผมรู้เลยว่าคุณอะเคยเรียนเปียโน
You
แล้วก็คุณสามารถอ่านโน้ตได้ แน่นอน เพราะว่าการวางมือของคุณสองมือการไล่ ผมรู้เลยว่าจริงๆ คุณเป็นคนที่เก่งเปียโนมาก แต่คุณยังไม่ได้ปล่อยศักยภาพนั้นออกมา เก่งมาก แต่กีตาร์คุณเล่นไม่เป็นจริง ๆ ผมรู้
I want piano, but I can, ไม่เป็นไร
อืม
But only you gift me piano.
อืม
I want to try, try, try only for you and my ทุกคน
Yes. ขอบคุณครับ You try for เพื่อนๆพอละ you โชว์ไปเลยเดี๋ยววันหนึ่งคุณก็โชว์เต็มเหนียว
เพื่อนเพื่อน อืม
แม่แค่การวางนิ้วของคุณเนี่ยผมมาดูเด็กเป็นตั้งแต่อนุบาลจนถึงเด็กโต
อืม อืม
นิ้วของคุณที่ผมย้ำเนี่ย your เนี่ย your ring finger อะ <laughs> นิ้วของคุณมันไม่ยกเงี้ยแบบที่ผมบอกอะถ้าเป็นเด็กไม่เคยเล่นอะนิ้วมันจะยกแบบนี้นะครับ
Finger.
แล้วเวลายกมันจะยก
You can.
แล้วจะไม่สามารถไล่ตึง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 ได้
อืม
บางคนเนี่ยฝึกเป็นเดือนเป็นปีนะครับ นิ้วคุณมันวางอย่างนี้ แล้วมันไม่ยกมันเลื่อนอยู่ครบทุกคีย์บนคีย์บอร์ดเปียโน คุณเนี่ย number one
Home.
อยู่ที่คุณจะปล่อยศักยภาพมาเมื่อไหร่ เหมือนการเต้นของคุณอะคุณค่อยๆ ปล่อยการเต้นออกมา แต่ผมรู้แล้วว่าคุณอะ number one you อะ dancing number one in the world.
No. Dancing, I dancing, so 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 so, only so so because <laughs> I want to teach, I want to, every day, every day, I want to try, try, try.
อืม อืม You เป็น you everyday try because you want เป็น teacher อะ teacher for Charlie อะ
Yes,
for เด็กๆ น่ารักน่ารัก
I teaching you, I teaching you.
อืม You go open โรงเรียนที่ in Thailand เนี่ย
Mm,
เข้าใจ
no.
Open
Open
โรงเรียน
โรงเรียน
starting in Thailand.
Ah, I can.
Yes, you can.
Where? Thailand?
Here, here's Thailand.
Try.
อืม try นั่งกันเหมือนคนอมทุกข์เลย แสงก็ให้ Hey, we go bar.
Ah,
We go bar and we อ่ะ
Igoba?
num ชาลีอ่ะ number one acting, you อ่ะ number two acting. We go bar and we acting same แบบ you แบบ go party and I boy hey coming okay we go bar okay ไป we go bar เลย
<laughs> Okay. Now?
Yes, we go bar
Okay.
อ่ะบ้านฉันมีกระต๊อบแล้วบ้านฉันก็มีบาร์ด้วยไปบ้านพี่มีบาร์นะ
Okay. มีปัน
Yes. น้องจะไปบาร์กับพี่หรือเปล่า Tonight we go club bar okay?
카빠?
Yes papa
카빠?
ตึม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 
뚱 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 뚱
ตึมตึมตึม
뚜루 룽
ตึมตึม แตนแตนแตน
007
ตาดาแตนแตนแตน
007 따당 땅 땅 따 따 라당 땅 땅 또로 삐르 붕 따라 롱 따 라롱
ตาดาดันตันตัน ตาดาดันตันตัน ตาดม ตาดม ตาดมพาลัม
뚜 둥 타람
ทำพาลัม
둥둥
Today don't have พาลัม
따 뜨동 팔람 팔람
Why?
I don't know.
Every day have พาลัม when
You remember you white 갱막
Yes.
아 바람 타이 세이 타이 세이
พาลัมพาลัม ลม
롬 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 아 I'm forget I'm stupid.
ลม มาเรามาผมเชื่อว่าผมเนี่ยก็ไม่เก่งภาษานะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเนี่ยที่ผมมีความสุขมาก
อืม
ตรงที่เราไม่พูดอะไรทั้งหมดเลยอะไรก็คือเพื่อนๆก็ได้ภาษาไปด้วยกันนะครับ
อืมอืม
ตอนนี้ people ไทยอ่ะแบบ can speak Korea and Eng too much แบบน่ามากกว่า before มากๆเลย ดีใจมากๆนะครับ คุณก็เหมือนเป็น
ดีใจ
teacher for เพื่อนๆ Thailand
อืม
ผมก็เหมือนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ดีใจที่เพื่อนๆ
อืมอืมเข้าใจ
เหมือน yeah เพื่อนๆแบบ try.